สวัสดีครับ ธุรกิจถุงยางเป็นธุรกิจหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เหมือนกันนะครับ ท่านคิดว่าธุรกิจถุงยางได้รับผลกระทบในทางบวกหรือทางลบครับ ด้วยเหตุว่ารัฐบาลต่างๆ หลาย ๆ ประเทศมีความต้องการให้ประชาชนของตนอยู่แต่ในบ้านครับทำให้คู่รักหลาย ๆ คู่มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นครับ แต่ไม่ได้มีวิติเรื่องเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นอย่างเดียวนะครับ ปรากฏว่าเศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่ค่อยดีครับทำให้คู่รักหลาย ๆ คู่มีความลังเลที่ไม่อยากมีบุตร ในที่สุดทำให้ความต้องการที่จะใช้ถุงยางมีมากขึ้น สวนทางกับกำลังผลิต ผู้ผลิตถุงยางรายใหญ่ที่สุดในโลก ท่านคิดว่าอยู่ในประเทศไหนครับ อยู่ในประเทศมาเลเซียนี่เองครับ คือประเทศมาเลเซียมีวัตถุดิบคือยางพาราเยอะ ทีนี้ในมาเลเซียนั้นปรากฏว่า รัฐบาลมีนโยบายป้องกันการระบาดของโควิดเหมือนกัน เลยทำให้บางครั้งก็สั่งให้หยุดโรงงานเป็นการชั่วคราว โรงงานนี้เขาบอกว่าเขาเพิ่งเริ่มงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เอง หลังจากก่อนหน้านี้โดนหยุดไปหลายวัน และเขาบอกว่าพนักงานที่มาทำงานนั้นก็มาแค่ครึ่งเดียว ฉะนั้นกำลังการผลิตน้อยลง เขาคาดว่าอีก 2 เดือนถุงยางอาจจะขาดตลาดได้ โรงงานนี้ว่ากันว่าถุงยาง 5 ชิ้นในโลกนี้ผลิตจากเขา 1 ชิ้น ก็คือหมายถึงว่าเขาก็เป็น supply รายใหญ่ของโลกเลยทีเดียว ธุรกิจถุงยางก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่ได้รับผลกระทบในเชิงบวกในขณะที่หลาย ๆ ธุรกิจกลับมีความต้องการของตลาดน้อยลง ขอบคุณมากครับ ผมธีระ จารุจิตติพันธ์ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ